โอ้ยสีเดียวแล้วครับสีเดียวแล้วสีเดียวแล้ว ไม่มีมองไส้ละ
ครับนี่ยื่นถ่ายคลิปมาให้พอนี่ นี่
โอ้
นี่กี่ดอก โอ้ย
สุดท้าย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 
เหงา
โอ้ย
ปลากระโปดโผ
ยังมาปลาถึกตีนมาเนี่ยโอ้ย
คัดขากับคัด
ยังพูดเกี่ยววะ
ตัวมันค่ายังไง
นี่โอ้ยเนี่ยเนี่ยแอกนั่งไปไปเดี๋ยววันนี้
ดึงมาโดดดึงมาโดด
ตัวออกเลย
โอ้โหปลานี่กี่ดอก
ปวดโพยโอ้ย
เกี่ยวก็ประกอบอีก
ปวดโพยปวดโพย
เป็นจ่อยจ่อย เอาปลาไปกินเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าอยากปิ้งปลา ว่ามันหน่อยๆนะครับ สามกระสอบปุ๋ยบุอยู่เลย ลอยครับนะครับลอยโลขึ้น
อ่ะเสียไปเห็ดในเห็ดแล้วครับเด้อพี่น้องเอ้ย เสือกเสือกอันนี้ไว้ตัวนึง โอ้
เย
ไก่จน่ขันครับไก่จนขันมันที่ซ้ำไหนเหรอครับนี่ก็เกี่ยวกับไก่ขัน <laughs> โอ้ยไก่จนขัน แจ้งแล้ว
แจ้งมาเด้อแจ้งมาเด้ออยู่
แจ้งกันเลยแจ้งกันเลย
อุ้ย มันมัน โอ้โหเบิ่งนะเบิ่งนะครับปลานี่ มีแต่ปลาล้วนๆนะครับนี่ว่ามันตื่นนะครับก็แม่นอันนี้ก็ มองหงเหือนี่ว่ามันจุดตื่นนะครับนี่ แบบกว้างนะ ประมาณร้อยร้อยกิโลนะครับ นี่ ปลาไปบ่ได้ ค่อยๆไป โอ้ย เฉียดอึ๊บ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  เอ้ยขัดขา ขัด ปวดขาเลยครับนั่งโอ้โห นี่เพิ่งทั้งหนาเด้อ โอ้ยเพิ่งรับไปดุนมือแปดพุ่น เป็นไงโอ้ยความรู้สึกอย่างไรร้ายร้ายเป็นยังไง
โอ้ย
เศร้า เศร้าได้
โอ้ย
ขาจังๆครับ โอ้ย เป็นไง
โอ้